คิ้วหมด ผู้ที่บวชปลอมมาเป็นทหารมาไม่รู้ ก็เดินคิ้วดำดำก็โดนจับได้หมด พระสงฆ์ไทยก็เลยถือ โกนคิ้วเป็นเอกลักษณ์ของพระสงฆ์ไทย ที่สำคัญที่พระพุทธเจ้าให้มาก็คือเนี่ย yellow robe นี่จีวรเนี่ย เหมือนกันหมด ต้องตัดแล้วก็ไม่ไม่ใช่ห่มผ้าผืนเดียว ไม่ต้องตัดต้องเย็บเลยนะต้องตัดต้องเย็บหมด ก็เลยได้มาเป็นจีวรแล้วก็ห่มเหมือนกัน อาจจะมีต่างกันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่มีความเป็นเอกลักษณ์อยู่ สีที่อยู่ในโทนเดียวกันนะ เลยพระสงฆ์ไทยก็อยู่ได้มาอย่างนี้แหละนะ ทีนี้ มาตรฐานกลางของชาติกติกาของชาติ กติกากลาง การจะให้เกิดความเป็นเอกภาพความเป็นเอกลักษณ์มันต้องมีมาตรฐานกลางที่ชัดเจน และปฏิบัติอย่างเข้มแข็ง อาตมาเองยังสงสัยนะว่าถึงวันนี้แล้วอย่างชุดไทยของเรามันคืออะไร หลายยุคหลายสมัยออกแบบกันมาแล้วก็หายไปออกแบบมาแล้วก็หายไป ท่านรัฐบุรุษ ป๋าเปรมก็พยายามใช้อยู่แต่ก็ไม่ได้รับการนิยมเท่าที่ควร ก็เลยไม่รู้ว่า เอกลักษณ์ด้านการแต่งกายของชาติคืออะไร มาตรฐานกลางของเราคืออะไร อันนี้น่าจะต้องมีการกำหนดขึ้นมา เพื่อปฏิบัติร่วมกันกำหนดสิ่งที่ปฏิบัติกันอยู่แล้วแหละแต่ให้ปฏิบัติเหมือนกันใกล้เคียงกัน เรียกว่าอยู่ในกรอบเดียวกันมันน่าจะได้การกำหนดมาตรฐานมันก็ต้องมีกติกา นะ กติกานี้คงไม่ต้องถึงกับลงโทษจำคุกแต่ว่า จะมีอะไรมา บอกว่าเราจะต้องทำให้เหมือนกันอย่างนี้อย่างนี้นะ ความเป็นหนึ่งเดียวกัน มาตรฐานของชนชาติเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งชนชาติไทยของเรานี่มีมีเอกลักษณ์อยู่ มีมาตรฐานอยู่ ขอต่อไปที่ว่า เรื่องการคิดพูดทำดีต่อกันอันนี้เป็นกรอบ หลักก็คือเอาที่คนก่อน นั่นมันจะแยกเป็นเรื่องของคน อันดับแรกนะ คนหรือมนุษย์เนี่ย เดี๋ยวนี้ คอมพิวเตอร์เขาไม่ใส่คอคนไว้ให้ความจริงจะใส่คอคนมาให้ แต่ก็เลย เขาเขาใช้คอควายก็เลยเอาคนมาเป็นควายไปก่อนนะ เราจะคิด แบบก้าวหน้าอย่างไรให้มันเหมือนกันทุกคนมีความคิดมีคิดอย่างเสรีแต่เดี๋ยวนี้คนไทยคิดเสรีมากไปล้น บางทีใช้เสรีภาพล้นไม่รู้ว่าอะไรความเป็นไทย จนกระทั่งว่าเคยเจอถึงขนาดว่าไม่จำเป็นต้องมีชาติก็ได้เขาพูดอย่างนั้น นี่คนคนหัวก้าวหน้านะ เป็นนักวิชาการระดับจอแก้วด้วยนะเคยพูด คือความคิดของเขามันล้นไม่มีอะไรที่จะเป็นกรอบให้คนอยู่ร่วมกันอย่างสันติได้เลย การจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติได้นั้นต้องมีกรอบ เพื่อให้ปฏิบัติเท่าเทียมกันไม่เอาเปรียบกันเท่านั้นเอง การพูด เราก็พูดสมัยก่อนพูดบรรยะบรรยังมาก แต่คนพูดสมัยนี้ บางครั้งบางทีแม้แต่ออกไปบิณฑบาตเนี่ยเดินเข่าอ่อนเลย แม่เรียกลูกพอลูกดื้อขึ้นหน่อยโอ้ย อีจุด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 ไว้นะ โยมไปคิดเอาเองกันแล้วกันว่าเขาเรียกลูกว่าอะไร ตวาดลูก ใจหาย ภาษาที่ใช้ พอสื่อมันมากขึ้นเนี่ยมันแรงขึ้น เมื่อ คืนวานเนี่ยนอน หลับไม่หลับ ปิดไฟแล้ว นอนฟังวิทยุ ปรากฏว่ามีคุณครูคนหนึ่งวันวันพรุ่งนี้วันครูด้วย แถวขลังสังขละกาญจนบุรี เป็นข่าวดัง มีคนแอบถ่ายคลิป คุณครูอาวุโส บังคับลูกศิษย์ ให้นั่งฟังตัวเองพูด หน้าเสาธงหรือยังไงไม่ทราบ ปรากฏว่าเป็นวันสอบตอนนั้น แล้วก็แปดโมงครึ่งเขาจะสอบไปถึงเวลาสอบกำหนดสอบ แต่คุณครูพูดไปถึงเก้าโมงแล้วยังไม่จบ มีคนครูคุณครูอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นเคยเป็นลูกศิษย์ของคุณครูคนนี้ เรียนจบแล้วไปเป็นครูอยู่ที่นั้นด้วย ไปกระซิบบอกว่า คุณครูครับ เก้าโมงแล้วกำหนดสอบแปดโมงครึ่ง ก็หันขวับมาด่าลูกศิษย์ไอ้ลูกศิษย์อกตัญญูอะไรลั่นเลย จับไมโครโฟนไว้ด้วยนะด่าลั่นทั้งโรงเรียนเลย เสร็จแล้ว โวยวายมากก็เลยไปบอกลูกศิษย์ที่นั่งอยู่ ข้างหน้า เด็กๆนะ ห้ามใครลุกขึ้นจากที่นี้ ใครลุกขึ้นไปจะโดน ปรากฏว่าเด็กทั้งหมดที่นั่งอยู่ตรงนั้นลุกฮือขึ้นไปเข้าห้องหมดแกก็หน้าแตก น่าเสียดายที่เป็นครูมาตั้งนานมาเสียฟอร์มตรงนี้ นะ ภาษาในพระศาสนาก็ใช้สำคัญนะเรื่องของการกระทำเรื่องธรรม นะ ถ้าดีต่อกันเนี่ย มันจะสร้างความเป็นเอกภาพได้ เพราะฉะนั้นเรื่องการคิดพูดทำนี่ก็ต้องต้องมีกรอบมาตรฐานไว้ใครจะปฏิบัติได้มากได้น้อยก็ค่อยว่ากันไป แต่ว่าต้องมีถ้าไม่มีเราก็ ไม่สามารถที่จะ เอาอะไรมาเป็นเอกลักษณ์ได้ ความเอื้อเฟื้อแบ่งปันโดย เฉพาะเรื่องนี้เนี่ย เรื่องของศาสนาโดยตรงเนี่ย คิดพูดทำเรื่องเอื้อเฟื้อแบ่งปันเนี่ย มีน้ำใจ คนไทยยังมีน้ำใจอยู่เยอะ น่าชื่นชมอยู่แต่ส่งเสริมให้มันเข้มแข็งขึ้น เราจะเห็นได้เวลาเกิด ทุพพิกภัยเกิดวาตภัยเกิดโอมิภัย เกิดอุทกภัยโอมิภัยคือคลื่นนะคลื่นสึนามิ โอมิแปลว่าคลื่น เราช่วยกันอย่างเต็มที่ หรือแม้น้ำท่วมกรุงเทพเนี่ย ที่จริงกรุงเทพไม่ได้ท่วมหรอก ท่วมนนทบุรีท่วม ฝั่งธนนน เพราะกรุงเทพก็กั้นไว้แม่เข้าวัดราชาธิวาสวิหารสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่น้ำไม่เข้าวัดราชาเลย อาตมายังไปที่ไหนก็ถามว่าเป็นไงน้ำท่วมมากไหมที่วัดเอ้ยเราอายเขาอยู่นี่ทำไมอ่ะ ลาหลังไม่ทันสมัย น้ำไม่ท่วมวัดราชา เพราะมีเขื่อนอยู่หน้าวัด กั้นไว้ตลอด แต่ว่าที่วัด ตั้งครัวเลยนะทำเป็นเดือน ช่วยพี่น้องแถวแถว ริมฝั่งธน ริมฝั่งแม่น้ำ ออกเรือไปทุกวันไปช่วยเอาอาหารไป ระดมคน มาช่วยกันปรุงอาหารไม่อะไรมาก นึ่งข้าวเหนียว หมูแดดเดียวปิ้งพาไปส่งโอ้โหดีพิเศษเลย เนื้อหมูหมดไปหลายร้อยกิโล ข้าวสารก็เป็นหลายเป็นร้อยกระสอบก็ไปช่วยกันคนมาช่วยกันทั้งเดือนเลย นี่ความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อแบ่งปัน อันนี้เราดีอยู่แล้วเสริมสร้างอย่างไรให้เข้มแข็ง เรื่องของคนนี่ต้องมีระเบียบวินัยเรื่องกฎหมาย คนต้องต้องมีระเบียบวินัยถึงจะดีต้องมีกฎหมาย จะไปบอกว่าจำกัดสิทธิเสรีภาพจำกัดเท่ากัน อย่าไปจำกัดให้มันเหลื่อมล้ำ แต่ถ้าคนไม่มีระเบียบวินัย สังคมก็จะเละ เราไปญี่ปุ่นเราไปสิงคโปร์ เราไปเยอรมันเราไปอเมริกาเห็นบ้านเมืองก็เป็นระเบียบวินัยคนก็มีระเบียบวินัยเราชื่นใจ แต่ ไปสิงคโปร์ ใครไปสูบบุหรี่ตามท้องถนน เดี๋ยวนี้เขาจับเมื่อก่อนจับก้นบุหรี่ ก้นบุหรี่ก้นหนึ่งทิ้งลงไปถนนก็ปรับห้าร้อยเหรียญสิงคโปร์ ห้าร้อยเหรียญสิงคโปร์มันเท่าไหร่นะตอนนั้นก็ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าบาท เอายี่สิบห้าคูณห้าเข้าไป คูณห้าร้อยเข้าไป มันเยอะนะ แต่เขาทำและทำได้ทำให้ คนสิงคโปร์มีเอกลักษณ์เหมือนกันนะว่าเขาไม่ทำสกปรกในบ้านเมือง ไปอเมริกาอาตมาก็ไปหลายรัฐแล้วไปอเมริกามาห้าครั้งแล้ว แต่ไปด้วยการงานทุกครั้งแหละไม่ได้ไปท่องเที่ยว ยุโรปก็เคยไปไปการงานเห็นบ้านเมืองเขาเรียบร้อย เขาสะอาดคนเขาก็ ถามว่าเขามีคนชั่วไหมมี อเมริกาเนี่ยมันจับปืนมายิงกันทีละเก้าศพสิบศพเจ้าเก้าคนสิบคนตายบ้างไม่ตายบ้างเยอะแยะ แต่ระเบียบเขาเข้มแข็ง กฎหมายก็เข้มแข็งของเราเนี่ยคนไทยในสิ่งที่หย่อนที่สุดก็คือระเบียบวินัยกฎหมาย เวลาเข้าทำงานตามราชการก็รถมันติดเหลือเกิน ถึงช้า พอถึงเวลาปิดก็ หมดวาภาระหมดเวลาทำงานต้องไปก่อนกลัวรถติด ความจริงถ้าไปทีหลังมันก็เขาไปหมดแล้วเหลือแต่เราก็ รถจะไม่ติดนะ อันมาทดลองนะทดลองไปทำงานที่ศาลายาเนี่ย ถ้ากลับมาช่วง ห้าครึ่งหกโมงหกโมงครึ่งตอนนั้น รถจะติดขนาดหนักขาเข้ามาเนี่ย แต่พอเลยไปสักหน่อยมาก็เลยหกโมงครึ่งไปแล้วเข้ามาสบายเลยวิ่งพรวดเดียวสามสิบนาทีจากศาลายามาถึงวัดราชา ถ้ามาช่วงห้าโมงครึ่งอย่างเนี้ย ชั่วโมงหนึ่งบางทีมาไม่ถึง เสียทั้งเวลาเสียทั้งอารมณ์เสียทั้งค่าน้ำมันเสียทั้งน้ำมันไปเปล่าๆเนี่ย อันนี้พูดถึงเรื่องระเบียบวินัยมาแล้วเราจะรักษาระเบียบวินัยให้ได้จะทำอย่างไร กฎหมายของเรานี่มีเยอะแยะเคยได้ยิน ผู้หลักผู้ใหญ่เขาพูดว่า กฎหมายไทยนี่ดีที่สุดในโลกแห่งหนึ่ง แต่ปัญหาก็คือผู้ปฏิบัติ ทำอย่างไงเราจะส่งเสริมเสริมสร้างคนไทยให้เรา ให้เรามีระเบียบวินัยเคารพกฎเกณฑ์กติกามากยิ่งขึ้น ขับรถขับราเนี่ยยังชนกันอุตลุด รับปีใหม่ปีนี้เขาบอกว่าให้มีให้ตัวเลขคนตายเป็นศูนย์ ปรากฏว่าศูนย์มันอยู่หลังสามแปด อะไรสามร้อยแปดสิบชีวิตมากกว่าปีที่แล้วอีกเท่าไหร่ล่ะ ยี่สิบเก้าหรือสามสิบเก้า สามสิบเก้าชีวิต ปีที่แล้ว สามร้อยสี่สิบเอ็ดมาปีนี้สามร้อยแปดสิบ เพราะอะไรเพราะขาดระเบียบวินัย จะเสริมสร้างคนให้ มีเอกลักษณ์ก็ต้องสร้างกรอบตัวนี้นะขอฝากไว้ว่า นะรายละเอียดทำไม่ได้ละ ต้องปรองดองสามัคคีกัน ปรองดองสามัคคีนี่พูดกันอยู่แล้วพูดกันเต็มอยู่แล้ว โหทั้งสองนี่ไม่รู้เอาข้างไหนรับแล้วเรื่องปรองดองสามัคคีแต่ทำไม่ได้ ถึงวันนี้ยังไม่มีทีท่าว่าจะทำได้ด้วย เพราะ เพราะอะไรอ่ะเพราะขาดน้ำใจนี่แหละ หลักสี่ข้อนี้นะ ว่ากันจริงๆแล้ว มีอยู่ในหลักธรรมเรียกว่าสารา ณียธรรมอยัมปิธัมโมสารานิโยปิยกรโนครุกรโนสังคหายะอวิวาดายะสมัคคิยาสังวัตติ ถ้าหากว่าปฏิบัติหลักธรรมสี่อย่างนี้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย จะ ระลึกถึงกันด้วยความสบายใจ จะสร้างความรักให้เกิดขึ้นเป็นเอกภาพเป็นรักสากลรักหนึ่งเดียว จะ เกิดความเคารพซึ่งกันและกันตามสมควรแก่ฐานะ จะเอื้อเฟื้อเกื้อกูลสงเคราะห์อนุเคราะห์กันไม่ทะเลาะวิวาทกัน แล้วก็ สามัคคีกันแล้วก็เป็นเอกภาพแน่นอน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรัสไว้เมื่อวันที่เก้ามิถุนายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ขณะเสด็จออกศรีบัญชรณพระที่นั่งอนันตสมาคม ทรงย้ำว่าทางท้ายว่าถ้าหากว่าคนไทย ปฏิบัติธรรมทั้งสี่ประการนี้ ประเทศชาติไทยจะอยู่ไปนิรันดรแหละว่างั้นเถอะ กลับไปทบทวนได้นะอ่านได้ก่อนนี้ ประการที่สองที่เราจะเสริมสร้างก็คือจุดศูนย์รวมศรัทธา ต้องสร้าง ต้องเสริม ตอนนี้จุดศูนย์รวมศรัทธาอ่อน นี่เรื่องมีราวเกิดขึ้น ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาความจริงอะ เรื่องที่อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามาก ไม่มีสังคมไหนที่ไม่มี ความขัดแย้ง แม้แต่ในยุคพระพุทธเจ้านี่ก็ยังมี พระเทวทัตซึ่งเป็นพระญาติเอง ยังมาสร้างความขัดแย้งขึ้น ไม่รู้จะเสนออะไรเสนอว่าเสนอพระพุทธเจ้าว่าขอให้พระอยู่ป่าเป็นนิจถือผ้าบังสุกุลเป็นนิจอยู่โคนไม้เป็นนิจ ไม่ฉันเนื้อเป็นนิจอะไรเนี่ย สี่ห้าอย่าง พระพุทธเจ้าบอกว่าเรื่องเนี่ยพระเทวทัตไปย้ำเรื่องการไม่ฉันเนื้อ พระพุทธเจ้าให้ให้พระพุทธเจ้าบัญญัติเลยว่าห้ามพระฉันเนื้อ พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ได้ พระภิกษุอยู่ด้วย คนอื่นเลี้ยงนะปรทัตตูปชีวี พระภิกษุในพระศาสนานี้เลี้ยงชีพอยู่ด้วยที่อาหารที่คนอื่นเขาให้อย่าทำให้เป็นคนเลี้ยงยาก เมื่อเขากินอะไรได้ก็กินนั่นแหละ แต่ก็มีข้อแม้ไว้เรื่องเนื้อเนี่ยเนื้อสิบอย่างห้าม เนื้อมนุษย์เนื้อช้างเนื้อม้าเนื้อหมีเนื้อเสือโคร่งเสือดาวเสือเหลืองเนื้อ สุนัขเนื้องูเนื้อ อ่าอีกจำไม่ได้อีกอย่างหนึ่งไปหาต่อก็แล้วกัน นับนับได้เก้า งูเหลือมเนื้องูเหลือมสิบอย่าง พระพุทธเจ้าห้าม ที่ว่างูเหลือมนี่นะอาตมาก็ยังไม่มั่นใจนัก ไม่ได้หารายละเอียด เฉพาะงูเหลือมหรือว่า ห้ามเนื้องูเหลือมและงูเห่างูจงอางฉันได้ก็ไม่รู้ แต่คิดว่างูทั้งหมด เพราะกินเนื้องูแล้วกลิ่นมันจะออกมาเป็นงู เคยสมัยเป็นฆราวาสนะ เคยกินเนื้องูเหลือมแกงคั่ว ใส่เครื่องเทศหอมคลุ้งอร่อยมากเลย เขาแกงคั่วเผ็ด แต่แล้วพอ พอเสร็จแล้วก็ครั้งเดียวครั้งแรกและครั้งสุดท้ายในชีวิตนะ พอเสร็จแล้วปรากฏว่าพอไปทำงานเหงื่อออกเนี่ยกลิ่นมันออกเป็นงูเลย อันนี้เอามาเทียบเคียงได้เลยว่าโอ้ที่พระพุทธเจ้าห้ามน่าจะเป็นอย่างนี้ เพราะเป็นกลิ่นงูอาจจะมีสัตว์อื่นที่ต้องการจะล่างูกินเป็นอาหารเอามาทำร้ายเอาก็ได้นะ นะเพราะฉะนั้นเราต้อง เสริมสร้างจุดศูนย์รวมศรัทธา จุดศูนย์รวมศรัทธาเนี่ยหนึ่ง เราที่จริงเราก็มีอยู่แล้วนะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่ชัดแต่เสริมสร้างให้เข้มแข็ง ที่สำคัญที่เสริมให้เข้มแข็งก็คือเสริมที่คนนั่นแหละ แต่ศูนย์รวมศรัทธาเนี่ยก็ก็จำเป็นที่จะต้องพูดกันอีกนิดหนึ่งว่า ในศาสนาคือพระรัตนตรัยทำอย่างไรให้คนไทยในฐานะที่เป็นชาวพุทธเนี่ย ให้มีพระรัตนตรัยเป็นอุดมการณ์ชีวิตนี้ถึงพระรัตนตรัย ส่วนศาสนิกศาสนาอื่นก็ว่าไปตามศรัทธาของท่าน แต่ให้อยู่ใน กรอบของศาสนาจริงๆเราอยู่กันหลากหลายศาสนามานานมากเอากันว่าตั้งแต่ตั้งชาติไทยมานะ ไม่รู้ว่าตั้งสมัยไหน แต่ฝรั่งเขามาเขียนบอกว่า คนไทยนี่อพย